สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ สบายดีสุผู้สุคนเนาะ สบายดี FC ทุกท่าน มื้อนี้ช่างมาแล้วพี่น้อง เพิ่นก็หยุดไป 3 มื้อเนาะ มีเวียก บ้านแม่หลิงมีบุญบ้าน แล้วก็มีงานบุญเนาะ ก็เลยบ่ได้มา บัดนี้มาแล้ว เพิ่นนั่นกำลังขุดเสา สิตั้งเสาเนาะพี่น้อง โอ้ คักเลยนะเนาะ แนวฮ้อนนี่ <laughs> มันเปียกเด้เมื่อคืนนี่ ผัดผ้าตั่งตัวนี้ผัดมาปุกปูน ผ้าตั่งตัวนี้ผัดเอามาดึงใส่ปูน ย่านปูนเปียก เดี๋ยวแฮงกะสิแข็งบัดนี้ ปูนเปียกผัด
ไปบ่ฮ้อนเฮ้ย กินข้าวแล้ว
บัดนี้ดินทรายเลยเปียกเต็มๆ กำลังขุดเสาเนาะพี่น้อง สิตั้งเสา มื้อนี้สิตั้ง
ขี้งัวหก
ไม้นะ เดี๋ยวสวยๆ
หกกับสี่
โดย
สอง เจ็ด
สั่งอยู่ไส
สองโต
สั่งอยู่ไสฮะ <laughs> จักแล้วข้อยก็บ่ฮู้
โทรหาเขาบอกว่ามีบ่ไม้ก็โทรดู
เออ
ว่าเด้อ
โดย
ว่ามีไม้ยาว ยาวส่ำใด ยาวสุดในห้างมึงอะ
โดย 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 เดี๋ยวข้อยสิถามเบิ่ง
ถามมันว่าเจ็ดมีบ่
แม่น
ตรงนี้ติ
เอามื้อนี้เลยบ่หรือแนวใด เออ
เอาก็ได้ เดี๋ยวโทรครับ มันสิมาให้เลย เจ้าก็ว่าเอามื้อนี้โลด เอามากองไว้มันสิเป็นหยัง
โดย โดย
นะ กองไว้หัวไม่เท่าเลย
โดย
เต็มบ่
มีแต่สิตั้งเสาขึ้นแล้วก็เตรียมเลยแหล้วเนาะ ตอนนี้แล้วแล้วก็สิได้ออกไปต่อครัวอีก
หยุดพี่น้องเอ้ย 4 มื้อ 5 มื้อ ยากงานหลาย
บ่แม่น 3 มื้อบ่ลุงเลิน 3 มื้อ
โอ้ หยุดต่อเนื่องกันเลย
บุญบ้านแล้วก็มาบุญแจกเนาะ
เออ ญาติพี่น้องใกล้กันเลย
แม่น แม่น บ้านเฮา เฮาต้องตุ้มโฮมกัน
ขาดเวลาต่อเนื่อง
บัดนี้
ใกล้สิลงไฮ่ลงนาแล้วก็เผาๆ ได้เดียว
บัดนี้เพิ่นว่าเร่งเด้อบัดนี้ ทางนี้สิตั้งเสา ทางนั้นสิปูกะโลบัดนี้ <laughs> ทางนี้ลุงสิปูกะโล ทางนี้ตั้งเสาแยกกันได้บัดนี้ <laughs> ฟ้าวเร่ง เออ
มันบ่เข้ากันในห้อง
โอ้ เดี๋ยวมันสิไปคนละแบบบ่
มันต้องคนละปูเว้ย ปูสองคน คนละห้องเลย
เดี๋ยวข่อยสิออกมานะ ถามเรื่องอันไม้ใหม่ ทางนี้เฒ่าพ่อกำลังสิม้างเฮือนน้อยออกเนาะ เอาเข้าไว้ในบ่ ม้างเฮือนน้อยออกให้มันกว้างเนาะพี่น้อง เฒ่าพ่อเพิ่นว่า ตอนแรกแม่หลิงว่าสิเอาคือนี่มาเฮ็ดเฮือนครัวพี่น้อง เฒ่าพ่อว่า โอ้ย มันคือบ่คือแท้เด้ เพิ่นว่า ไม้มันก็เก่า มันดอกแหละ ย้านมันบ่อยู่เหิง มีแต่สิเอาไปต่อเติมอยู่เถียงนา เพิ่นว่า อยู่ดีมีแฮง มื้อหน้ามื้อใน มีแต่สิเอาไปต่อเติมอยู่เถียงนาเอา เพิ่นว่า อันนี้มันสิมาเฮ็ดเฮือนครัวนี่บ่ได้เนาะ แต่แป้นนี่ยังดีอยู่พี่น้อง มีแต่แผ่นใหญ่ๆ แป้นไม้หยังพ่อนี่พ่อ บ่พ่อ แป้นไม้ ไม้หยังนี่แป้นนี่ ไม้แดง ป๊าดโธ่ ไม้แดง 30 ปีเนาะ ยังงามอยู่ ยังบ่ดอกเสย มีแต่แผ่นใหญ่ๆ หนาใหญ่ๆ เลย เอาไปเฮ็ดเถียงนี่แฮงคัก นี่มีแต่แผ่นใหญ่ๆ คันแม่นเอาไปเฮ็ดเถียงเนาะ ตั้งต่ำๆ แบบนี้พอดีอยู่ พอดี บ่สูง คันแม่นยกไปได้นี่ ยกไปหมดนี่ ตั้งจึกเลย <laughs> มันจั่งกว้าง หม่องอยู่หม่องนอนแอ้ม หม่องเล่นหม่องหยังเนาะ ตีบ้องไว้เนาะพี่น้อง ตีบ้องไว้ บ่ให้ลูกตก อนาคตดอกว่า แม่หลิงกะ เดี๋ยวสิว่าแม่หลิงเว้าหลายอีก วางแผนเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังมันก็ต้องวางแผนแหละชีวิต อันนี้เบี้ยไม้พี่น้อง เบี้ยไม้แม่หลิงเนาะ แม่หลิงสั่งมาว่าสิไปปลูกอยู่นาหั้นแหละ สั่งมาสิไปปลูกอยู่นาหั้นแหละเนาะพี่น้อง แล้วก็สั่งมาขายนำ มีคนซื้อก็ขาย แล้วก็สิ แม่หลิงก็บ่ทันได้ออกพี่น้องเอ้ย ว่าสิออกไปปลูกนาก็บ่ทันได้ออก ยังยุ่งยาก บัดนี้ฝนก็ตก แม่หลิงก็ห้าวอยากไปปลูก ผัดยังคาทางนี้เนาะ สิเอาจุดนี้ให้มันเสร็จแล้วซะก่อนเนาะ แม่หลิงก็สิตั้งปะไว้นี่ก่อน หดน้ำแต่ละมื้อ อันนี้เฒ่าแม่กับอ้ายเด้พี่น้องหดให้ <laughs> แม่หลิงบ่ได้หดได๋ มีแต่เฒ่าแม่กับอ้ายเพิ่นหดให้ อันนี้เป็นหน่อไม้กินซุ่มเด้อพี่น้อง หน่อไม้กิน อิหยังเกาะ หน่อไม้กิมซุง กิมซุง กิมซุงเนาะ กิมซุง อันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวย อันนี้เป็นหมากมี่ หมากมี่ทองประเสริฐ หมากมี่สีเหลืองเนาะพี่น้อง หมากพร้าวไพ ໝາກພ້າວໄພ ໝາກພ້າວນ້ຳຫອມ ໝາກພ້າວໄພເນາະ ສອງຕົ້ນນີ້. ອັນນີ້ຊິເປັນໝາກສີດາກິມຈູ ໝາກສີດາກິມຈູ. ມາທາງນີ້ຊິເປັນເບ້ຍໝາກຂຽບຝຣັ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ໝາກມ່ວງແອັບເປິ້ນ ໝາກມ່ວງແອັບເປິ້ນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ໝາກມ່ວງ ຕິດໄວ້ຢູ່ເດ້ນີ້ ໝາກມ່ວງໂລ. ອັນນີ້ໝາກມ່ວງໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ໝາກລະໂລ ໝາກລະໂລ ໝາກລະເນາະ. ອັນນີ້ເປັນໝາກມີ້ອັນນັ້ນເດີ ໝາກມີ້ສຸລິຍາ ໝາກມີ້ສີແດງເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ລິງຍັງບໍ່ທັນໄດ້ລອງກິນລອງຊີມເບິ່ງ ຍິນແຕ່ອັນເຂົາເຈົ້າວ່າແຊບຢູ່ ສີແດງນີ້ແຊບ ແມ່ລິງເລີຍເອົາມາ. ອຸ້ຍ ແມງອີ່ຫຍັງນີ້ ອຸ້ຍ. <laughs> ອັນນີ້ໝາກສົ້ມໂອເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິວ່າແມ່ລິງສັ່ງອັນຕົ້ນໝາກນາວມາຫຍັງ ພັດຊິວ່າເນາະ. ອັນນີ້ໝາກສົ້ມໂອເດີ. ອັນນີ້ໝາກພ້າວ ໝາກພ້າວນ້ຳຫອມເນາະພີ່ນ້ອງ ໝາກພ້າວນ້ຳຫອມເຕ້ຍ ໝາກພ້າວນ້ຳຫອມບ້ານແພ້ວ ຄືວ່າ ເພິ່ນກໍສັ່ງມາແຕ່ໄທເນາະ ເບ້ຍໄມ້ເພິ່ນກໍໄດ້. ແມ່ລິງກໍສັ່ງຈັດມາເລີຍ ເພື່ອຂາຍນຳ ເພື່ອຂາຍເພື່ອຫຍັງນຳ. ຊິຢູ່ດີມີແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວວຽກແລ້ວງານ ແລ້ວເຮືອນແລ້ວຫຍັງແລ້ວທຸກຢ່າງນີ້ກໍຊິໄດ້ລົງມືໄປປູກ. ອັນນີ້ຫົດນ້ຳຫຼໍ່ລ້ຽງໄປກ່ອນ. ຮັງເພິ່ນນອນ ເພິ່ນເຄີຍຈື່ໝ່ອງນອນໝ່ອງເກົ່າ ເພິ່ນຍັງຂຶ້ນມາ ຍ້າຍຮັງເພິ່ນ. ໂອ້ ໝາກມີ້ ອັນນີ້ໝາກມີ້ຝ້າຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າແມ່ວ່າໝາກມີ້ຝ້າຍຫຼືໝາກມີ້ໜັງນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ແຊບ ເພິ່ນວ່າບໍ່ແຊບເທົ່າຕົ້ນນັ້ນ ຕົ້ນນັ້ນນະຊິແຊບ ຕົ້ນນີ້ບໍ່ແຊບປານໃດ. ຫາກປີນີ້ດົກດົກ ສ່ຳຊິກິນປີນີ້ ຫ່ຽວຕາຍນຳກໍມີພຸ້ນ. ປີນີ້ດົກ. ປີແລ້ວນີ້ເປັນສອງໝາກເນາະພີ່ນ້ອງ ປີນີ້ເປັນ 10. ມື້ນີ້ຊ່າງເພິ່ນກໍຊິຕັ້ງເສົາ ຕັ້ງເສົາແລ້ວກໍປູກະໂລເນາະພີ່ນ້ອງ ປູກະເບື້ອງ ປູກະໂລເນາະ ຕັ້ງເສົາແລ້ວປູກະໂລ. ແມ່ລິງກໍຊິໄປສັ່ງໄມ້ບັດນີ້ ສັ່ງໄມ້ມາໃຫ້ເພິ່ນ.
มาฮอดนี่ก็ยาวแล้วเนาะพี่น้อง แม่หลิงก็สิขอปิดคลิปเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี สบายดี